ดูครับ หมูลูกผสมครับพี่น้อง อ่าเป็นตาออนซ่อนแท้ เบิ่งได้ครับความน่ารักของหมูน้อย อันนี้เขาเรียกว่าหมูพันธุ์อิหยังเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดรู้เม่นมาหน่อยครับ ผมก็ตอบบ่ได้คือกันแต่ว่าเป็นหมูดำ หมูอิหยังเขาเอิ้นหมูนี่ ฮะคือเป็นใหญ่อยู่แต่ว่าเป็นหมูดำ อันนี้พันธุ์อิหยังอันนี้ลายๆนี่ ผู้ใดรู้จักก็เม่นมาเด้อพี่น้องเด้อ ตอบแหน่บ่รู้เอ้า ป๊าดลูกยังได้มาดกแท้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เป็นไง สิบตัว อ่าเสี่ยยงนำเสนออีกแล้วครับ
พอดีปิ้ง
วันนี้เสี่ยยงนำเสนอหมูเด้อครับ
หมูหมูเนี่ยเขาว่าหมูหมู
เออของหมูหมูว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้แต่ว่าแนวอื่นจักสิหมูบ่หมูเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งนะครับพี่น้อง เออของหมูหมูว่าซั่นเพิ่นว่า มื้อนี้มาเบิ่งงัวน้อยนะครับงัวน้อยนำเพิ่นแล้วก็มาเบิ่งควายนำ เบิ่งงัวน้อย นะครับ ร้อยหมื่นปลาย เบิ่งเอาพี่น้องเสี่ยยงนำเสนอ มีทั้งงัวมีทั้งควายคอกนี่ มีเบิดคูแนว นะครับ ซื้อได้ก็ซื้อไปซื้อบ่ได้ก็ <laughs> เลี้ยงต่อไป
เจ้าบาทก็พอกล้วยนี่
เสี่ยยงนำเสนอครับ
ว่าได้บอก อืม
ตัวพี่ใด
ตัวพี่ตัวพี่ตัวพี่ครับ บอกบาท
อืม
เจ้าบาท
หายตัวพี่ใด
เสี่ยยงนำเสนอครับมื้อนี้พามาเบิ่งควาย สายเนื้อครับ ของพ่อตาครับ
โย่
เดี๋ยวเพิ่นกำลังคุยราคากันอยู่บ่ฮู้คือกันว่าราคาใดครับ
เจ้าบาทพอ
เบิ่งงัวราคาหมื่นครับ
สี่แต้มก็ถึงว่าเก้าเก้า
หมื่นกว่าบาท หมื่นนิดๆเพิ่นว่า
บามันแดงบามันแดง
ผู้ใดอยากได้นำไปขุน เดี๋ยวเสี่ยยงสินำเสนอมื้อนี้ว่าสิได้จักโต เอาเลยครับ
ย่านมันบ่มีหลายจังว่าถามพวก
อันก็
เห็นมันเป็นเมียกนะน่ะ
เออมันก็
อืม เบิ่งนะครับ
มันแบบนี้
ควาย เพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ
อืม
เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายนะครับมีทั้งหมูทั้งหยัง
บ่ไม่มาเลยพอเท่าไหร่ก่อเอื้อนเท่าไหร่ก่อ
เออนะครับ
อืม
โอ้ยผมขายเมื่อเช้านี่สามหมื่นมันทับตัวนี้ตายคนนี้พวก
ก็บ่ได้ ก็บ่ได้เว้าดอกคำสั่งนี้หั่น
บ่คำ
เออ
บ่อัน
บ่
ทำย้อนกูหันดิเจ้าเลยทุเลอสมมติย้อนสาม
เออมองใดมองแบ่งได้น่ะนะบ่ลองเบิ่งกันนะพวก
เออว่า
มองได้แบ่งได้นะ เอออันนี้กะ บ่แม่นบ่ดอก
ก็คุยกันนี่ล่ะ
เห็นของไอ้ระยะไปเอาของมาหน้ารถ
เออ
บ่แม่นว่าได้มาได้กับป้าไม่ได้เคาะนี่แหละมันเป็นตากับเจ้าแหละมาเอา
เออแม่น
กันนั่น
เออ
เออไม่ได้ซื้อได้ขายกันไปเรื่อยๆนะ
แหละ เออมันบ่แม่นบ่ค่อยละเฮ็ดซำนี้พวกค่อย
ทำ
แม่น
กันยังแหละ
ทำท่านละเอาชาวเก่าซะ
แม่นแม่นครับแม่น
เอา
อืมค่อยขอเฉย
บ่แม่นพระ
ไหวพ่อไหวแม่ บ่บาป
เออ
ท้ายมันบ่ดีนะ
เออกะ
ท้ายมันดอกมันควายมันคิงบ่ใหญ่
อืม
มันเป็นร่างน้อยนะครับ
มันดังหน่อยมันหลบมัน
เออ
ถามว่ามันใสดีบ่ใสควาย ผิวผิวดี
ว่าน่ะกิน กินหัวหานกินเฮา
เอออยู่ดี
อ่าผิวมันดีอยู่ควาย แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันกับตัวไอ้ลาดผ้าแบวนั่นเสร็จมันก็มีต่างกันเอาเสาห้าไปพบไป
อ่ะ สเปดขอสเปดย่า บ่ขอหลายอ่ะ
ขอขอขอ
บ่ได้นี่ฮะ นี่ทั้งนี้ก็ขอกันมันไปไกล
ขอไปไกลก็คือกันนั่นแหละ
นี่ทั้งนี้เลยให้เป็นผู้ขอซะ เออ
คือคือเว้าง่ายๆเนาะเว้ากันตรงๆเนาะ
เออเว้าตรงๆเลยเว้าตรงๆเลย
ก็คือ เพื่อก็จะได้คู่คนนั่นแหละ
เออเจ้าพ่อไปก็คือได้ผมนี่กัน
แต่ว่า เออ เอ็ดเอาเลิกกับย่าเอ็ดเอาไหนที่เฮาสิ ไปกันได้มากันได้
ไปกันได้ไปกันได้มากันได้
คือผู้เอาไปก็เฮ้มันเฮ้มันได้ต่อผู้อยู่ก็เฮ้มันได้ต่อเพราะหยังเฮ้มันได้มาซื้อมาขายกันต่อ
เออได้ เออ เออ
เออ
ถ้ามาได้ของมากก็คำว่าพื้นไปจะขายก็
เมียนครับ
ก็โทษถ้าเจ้าคือเก่า
เมียน
ก็ค่อยกับบ่แม่นแต่
เล็บมันสิบ่ต้องอันนั้น
แต่ซ้ำนี้ค่อย
เออเฮาก็ซื้อไปเรื่อยๆนะครับเฮาก็ซื้อไปเรื่อยๆ
ซื้อไปเรื่อยๆคอย
ครับเมียน
บ่ค่อยบ่อัน บ่ซื้อไหมเนี่ยค่อยกับบ่ได้อันนั้นดอกนี่ค่อยไปเห็นงูนะไหนงูคู่คู่นึงแล้วค่อยผัด
เออมัน เมียนมันพอซื้อพอแล้วเฮาก็ซื้อไป
ขึ้นเห็นได้รัด
เออ
หามันใดนี่ล่ะเพื่อเอ็ดหยังกับมันจะได้บ่คู่คน
เออเออนั่นแหละเบื่อ
เอา ลองเบิ่งหาพอปั่นกับปั่นกันไป
เออ
เป็นจังไดเสีย
อืมขอ
ขออันนี้ขอสามีแหละบ่ได้ขอหลาย
ขอ
บ่แล้วเว้าพื้นว่ามองใดมันเป็นแต่ไปกันได้หลายๆทางอ่ะล่ะเอาให้มันถือกันเด้
เออ งวดหน้ากับเจ้าขอค่อยขอกะโอเคงวดนี้ขอสิก่อนเพราะว่ามันมัน
บ่อย่าว่าอะไรขอซะ
มัน มันอยู่กับราคาที่ค่อยจะได้นะราคาทุกพุ่นน่ะ
มันลงทั้งไตรถจากย่อมเลยเดียวดิ
เพิ่งเสีย
บ่ค่อยค่อยเห็นของนะนะมันมันลงตัวผู้ดีปั๊บมาน่ะ
มันลงทั้งไตจากย่อมแล้วเดียวดิ
ครับ
ซื้อมาหนึ่งฟ้าเป็นข้อนี่แหละ
เออแมน
มันเป็นข้อเลยค่อยเห็นมันงามรถ โอ้ เป็นนอนก็บ่รับทูหายรัดกูนะว่ะไอ้พวกว่ะ
เอามาแล้วบ่
รับไปเอาเลยเบ้อนี่
โอ้ บอกไงว่าได้ได้นี่ก็ไปเอาหัน
เห็นของแล้ว เออเห็นของแล้วแล้วมันเข้าตากรรมการ
เออ ฮะ งัวหลี
เถิกตามยูลู
นั่นแหละ
ของงู หมูแพงเนาะ
บ่มันคือ
ของเซี่ยวของเซี่ยวดอกเซี่ยวมาบ่อสองเทื่อแล้ว
อ่ะมันเป็นแต่ซื้อตะเล็กันกันซื้อควายก็พอเราก็ซื้อโง่ไปน้ำรถอ่ะนะ
พวกไปนก็บ่ทันได้ไปเอาอีกเนาะ
ค่อยอันค่อยโคขุนอยู่ก่อนตัวนี้มันให้มันตึงอยู่นะก่อน
นี่
มันอ่ะนะ คลองเซี่ยวแล้ว มามาขอฮื้อ
มัน
อืม
จะให้ทั้งนี้ไปคุ้นน้ำแน่นตัว
เบิ่งครับมันก็ เสี่ยยงเพิ่
เออคุณน้ำเจ้า
บ่ได้ว่า
นมา
อยู่
ค่อยเอามาก่อนเพราะว่าเป็นหยัง
ซื้อควายนะครับเพิ่นก็ ผู้ขายก็อยากขาย
มันเข้าตากับตาดู
ควายไปซื้องัว
ค่อยเบิ่งค่อยเบิ่งตลาดกันไปเปรียบเทียบกับตัวนี้ตัวนี้ไหวกว่าน่ะ
<laughs> เสี่ยยงมันอยากซื้อทั้งควายทั้งงัวไปนำกัน แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเอามานะครับงัวเป็นงัวซาโลเล่นะครับพี่น้อง อ่า
นับขึ้น
ยับขึ้นยับลงใส่กันนั่นล่ะให้ให้
ยับไปกันนั่นแหละ
ให้ให้มันได้กัน
เออก็บ่ได้หายได้ยาก
กะ กะให้มันให้มันไปกันได้ทุกทางอะนะครับ อ่า
แต่เจ้าก็
ว่าง่ายๆเออเพื่อกันไป
ดีค่อยกะคือเฮ็ดน้ำงวนควายอยู่
ตัวเมียในคอกนี่ครับตัวเมียในคอกอะ เท่าใดอันน่ะ
โอ้มันเพลงแล้วตัวนั้น
ฮะ
ซื้อมาเพลงแล้ว
เออผูผูไว้ให้เราพวกเออผูไว้ให้ท่านละ
บ่แล้วหามันไปกันได้ก็
บ่บ่
เจ้าสู้ได้ตัวเลยตัวแม่นะ
จักแล้วครับมันก็ต้องเอาออกมาเบิ่งบ่ลองลองลองเปิด
โอ้บ่ได้สะมันบ่ได้มัน
ลองเปิดเผยราคามันกันนะ
มันจะเอา
มันอันนั้นแล้ว หมูมาเฮือหัน สิบสองเจ็ดร้อย คนแม่น่ะเพราะว่าเขาสิเอางูไปเปลี่ยนเอางูอันอันนั้นเขาค่อยเขาบ่ตกลงเขาซื่อๆ
บ่ควายนะแหมบ่พื้นควายนะ
ตัวนั้นบ่
เออมีได้บ่โง่เด้เดี๋ยวนี้
งัวน้อยบ่เจ้าเว้าอยู่ตัวแม่นั่นบ่เจ้าเว้าอยู่
บ่บ่นึกว่าควายเนาะเออบ่นึกว่างูอันควายนี่สิมันมันมาแล้วตัวนั้น
ว่างัวนั่นบ่เจ้าว่าสิบสอง ตัวแม่น่ะ
งัวงัวเออตัวแม่ตัวแม่ขาวพุ่น
น้อยจะนึกแล้วค่อยบ่เปลี่ยนเขา
เออ ผมมาถามควายเพิ่นแม่อยู่ในคอกว่าเออมันเป็นราคาจังไดตัวพุ่นสะดอก
คุยถามคุย
ได้บ่ล่ะ
เท่าไหร่
ห้าพัน
เอาเจ็ดพันแล้วไปเอาเจ็ดพันสุด
เอาอีกห้าร้อย
เอา
บอกว่าเจ็ดพันนั่นแหละขอเจ็ดพันสิ
<laughs> เอามันสิได้กันอยู่ดอก มันใกล้กันอยู่
เจ็ดพันเจ็ดพัน
คุยกัน
ห้อยเอ้ย
ห้าร้อยครับผมไม่ผมค่าน้ำมันเมื่อ
เออ
บ่แล้วเฮ้ยอยู่เนาะเอา
ค่ามัน
ให้
ผมขาด
บอกง่ายว่าให้มันได้น้ำกันคู่คนน่ะนะครับ
เออ
อ่า ผู้อยู่ก็ดีผู้ไปก็ดี
วัน
ให้อยู่ดีมีแห้งคู่คน
ลูกสั่งสองพันค่าน้ำมันมากนี่ก็เลยตามมัน
อ่า
ผู้ไปก็เฮอได้ผู้อยู่ก็เฮอได้
แมน แมน บ่เพิ่นก็อยากถือเลขสิบสองล้านคือไทบ้านเสื่อมหมู่บ้านนี่แหล้ว มันคือสิซื้อบ่ยากปานใดน่ะนะ <laughs> ซื้อไหนก็ได้ผู้ขายก็คือสิขายบ่ยาก เบิ่งครับ มาเบิ่งควาย น้ำเพิ่น
ซุมน้อยอ่ะ หน้าบ้านนี่นะ
อ่าเบิ่งครับ
เขาเลยเปลี่ยนเอางูใส่เรียกงูแม่น้อยเขาเขาค่อยทำมันลั่นนะเขา
เออ ผู้เงินหน่อยเขาเจ้าก็อยากได้ไปเลี้ยงเนาะ ว่าแม่ ราคาหมื่นกว่าบาท ย่องเอ้ย เอองัวผู้นี่ได้ตัวจังซี่ได้ตัวจังซี่เด้
รักค่อยบ่เว้าราคาค่อยยังบ่ได้ปล่อยตัวนี้เพราะว่าลูกที่ก็ค่อยบ่จักหั่นน่ะ
โอ้ โอ้ความหมายคือเฮาเอาเก็บเข้ามาไว้ซะก่อน
เก็บค่อยสิเนาะเก็บเข้ามาเว้นซะก่อนเดี๋ยวนี้หั่น
ครับครับมันพอซื้อก็ซื้อเก็บไว้เนาะ
เออคือค่อยสิส่งงานแล้วค่อยสิทยอยเก็บงูเข้ามาเว้นนั่นน่ะจัก
แม่น
ผมได้ยินสิบจักเก้าตัวซะก่อน
แต่ว่ามื้อนี้ ประกันเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าฝนตกแน่นอนมื้อนี้
โอ้ยเยอะตุ๊บเลย
เจ้าเจ้าบาทตัวแม่เนี่ย
ฮะ ตกมื้อนี้
ย่างคือกันตัวนี้โอ้ย วดาวะ
ตัวนี้ฮะ
เออมันเล็บ
มันมัน
อย่ามันป๋ามันซะก่อน
มันบวม
ตัวนี้มันท้องตัวนี้
มัน
เออ
มันบวมมันเหลือเงา
มันท้องแล้วล่ะป๋าเอาลูก
ตัวนี้น่าจะท้องอยู่ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วแม่นบ่
ผมว่า
เออ
ฮะ
ได้อยู่
ผม
อยู่สี่เดือนห้าเดือนนี่แหละ
แม่นบ่
ลงคนมือผสมแล้วผู้เจ้าก็ได้ผสมควายบ้านเท่านี้นะ
เบิ่งดูเสียรัก เสียรักควายสุรลาไปเสียรัก เบิ่งดูเจ้าน่ะ
เบิ่งแล้วมันก็สิอยู่ประมาณห้าเดือนหกเดือน
ข้อดู
ห้าเดือนหกเดือนนี่ล่ะ
บัวเดี๋ยวน้องควายตะกี้เป็นราคาสองปีสามปีให้มันลดปู้สู้บ่ได้
ว้ายบ่ได้ได้อันนั้นของชอบตัวได้อันนั้นมันร้อย
ฮัลโหลครับ
อันนี้ท้องมาแต่ไสนี่
อันนี้
สมเทียมบ่
ผสมผสมผสมจริงผสมโต
ครับครับครับ
ผสมควายเผือกครับ
โอ้
มาเมืองนคร
เอาควายเผือกไผ
ควายเผือกอยู่พวกฮะ
ที่สอง
ก็เผือกกุสุมาน
เรื่องมาแข่งกัน
ควายเผือกตัวนั้นกัน ร้อยสี่สิบขึ้นควายเผือกตัวนั้นก็ได้
โอ
แทบ้ร้อยห้าสิบปุ่นละ
นึกว่าสมน้ำหมอโจสีสงครามนะ
เอาไปซื้อเขาไปซื้อ
ผสมเทียมโปรตีนของนาเลย
อืม
ผสม
ก็ส่วนใหญ่ของเขาโทรมาหาผมก็ย้อนผสมเทียมมิติละเดี๋ยวนี้นะ มีพี่น้องทั้งอ่าโพนสวรรค์เยอะค่อยแก้ค่อยเถิกไปโอ้ผมก็ไปไม่ได้แล้วมันไก่อุบาทว่ะ ค่าผสมมันละ ค่ารถมันละเพียงกว่าค่าผสม <laughs> บ้า
ครับ
เนี่ยผมผสมหน้าข้อผสมสามพันน่ะนะ
แม่น้องไปครับ
เสียเขาเขียนควายเถิกมาแต่พังโคนผมก็ไปไม่ได้แล้วผมว่า
เจ้าเขาเลยมาได้อยู่หายมา
เออ ได้แต่ว่าค่า ผสมมันตรงกันแต่ว่าผมสมเพิ่มครั้งเดียวได้ว่ามันไก่
พังโคนพังโคนมาพี่ก็ห้าพันเลยมาสุ่มมันจะได้
แมนครับ เออ
ค่าลากอีกเด้ค่ารถ
สมคือก็เมื่อแค่หมื่นละสองเท่า
มือ ครับ
เนาะ
มันก็ควายใหญ่
เออ
อัน
ใครเด้
เพิ่นเจ้ากลางมันไปส่งเด้อได้อยู่บ่เงินน่ะ
เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
รถคันนี้ผู้ดี
เพิ่นสิคุยกันจังไดสรุปกันจังได
ด่าสวดโอ้โห
เดี๋ยวเสี่ยยงเพิ่นสิสรุปให้ครับมื้อนี้
ไอ้เหียนลงไปเอาซั่นก็จะลงไปเอาเด้อ
มาเบิ่งทั้งงัวทั้งควายล่ะ
มันกลางมันไปส่ง
เพิ่นกะ ผู้ขายก็โอ้ใจดีเพิ่นก็
เศร้าสอบเศร้าสอบเอานั่นแหละเอาไปตัวแปดพัน
พร้อมแบ่งทุกตัว บ่ว่าสิเป็นงัวหรือควายบ่ขายแต่เมียเด้อครับ
ว่าแปดพัน เอาตัวเงินตัวนั้น
แต่ก็บ่แน่เด้ล่ะลางเที่ยก็เมียมือสองก็มีอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อันว่าพื้นของมือสองนี่สู่คนบ่ได้จักแนวครับ แม่นครับเรื่องรถเรื่องลานี่อย่าไปเว้านะมันได้ซ่อมไปหน้าเด้แต่ว่าของมือสองนี่มันเฮ็ดหยังมันง่ายเด้ มัน
ได้
เว้าแล้วมันรู้งานโดเด้โพเอ้ย ได้ซ่อมก็ซ่อมบ่หลาย
เออลงไปเอาลงไปเอาให้เนี่ย
บางคนก็จนเว้าเนาะสมัยนี้เศรษฐกิจมันหายากเนาะ
เออ
อ่า
นั่นละ
บางคนก็ว่าบ่มีผู้ซื้อบ่ว่าซั่นสิขายขาดทุนก็เอาว่าซั่น <laughs> ไว้ขาดจังไดล่ะพ่อไว้ สมัยนั้นมันแต่งเท่านั้นเท่านี้นะสิขายเท่านั้นเท่านี้บ่มีผู้เอาบ่ว่าซั่น <laughs> ขาดทุนก็ขายว่าซั่นว้าวมันละมีเบิดกูแนว โอ้ยจังว่าเป็นตลกโคกคำไป
รุ่นนี้เดี๋ยวป๋า
ช่วงนั้น ช่วงนั้นบาท
เคยไปซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่สับนี้
รุ่นนี้ผมบ่เคยซื้อเลยครับ
บ่
เพราะว่าผมช่วงนี้ผมเล่นแต่ควายงาม แต่ว่าเสี่ยยงนั่นเพิ่นเป็นสายล่าสนามครับ
รู้จักนะเพราะว่านึ่งกะคือค่อยไปหมู่ค่อยมันพัดพลายน่ะคือหมู่ขายหมู่ใส่ควายน่ะ
อ่า ครับ ผมตอน
อันนี้ หมู่แกมาเฮ้อแหละเว้าเขาเอามาไว้เถอะเอ้าวะเอ้าตะกี้ก็ไม่ได้ขึ้นยี่เลี้ยงหรอก
เออ
เลื่อยไหมก็พอเลื่อยแล้ว
ผมเล่นแต่งัวควายพอพันธุ์อยู่ตอนนี้
ขึ้นมันมาสิบสองแล้วตัวนี้
สายเซิงอย่างเดียวผมนะ
บอกผม
ตัวนี้ได้ไหม
ตัวนี้กัน
เออมันเออมันอ้วนเออมันใหญ่เยอะเนาะก่อน
บ่เว้าละเว้าฝนทุนราคาตัวนี้แหละ
เออกันนะนะก็ตุ้มก็หูจักอยู่
อืม อืมพอค่อย
ควายเอามือเอามือนี่กับควายนี่นะ
บ่บ่จักราคามัน
นะครับ
งัวได้ควายได้ไปแล้วกัน
นะน่ะคือเขาว่าเฮ้ยเขาบอกว่าว่าคุณคนว่าตลาดถือว่าไปตลาดตลาดก็พอบ่ถือคือเดียวว่านี้เอ้าให้มาเล่าปันพังเข้าไปตลาดดอนถ้อยอัน
อะไร
มุสุมานว่านี้เออ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นเจ็ดหมื่นยังตัว
อันดอนอันให้ว่านี้
เจ็ดหมื่นสอง
เออเขาก็เว้าอยู่ซ้ำนี้มือนี้มือสอง
เออก็ส่ำนั้นนะเอามาสรุปควายให้เพิ่นผีแนวเพิ่นอยากขายผี
กันนั่นแหละ
เออมาสรุปให้เพิ่นได้กันเท่าใดแล้ววะ
หาปัญหาอีกว่ะ
โอ้ห้าพันห้าสองหมื่นห้าพันห้าร้อยนะครับพี่น้อง
ปั่นเลย
พ่อตาเพิ่นนี่อยากขอขึ้นอีกอยู่บ่คือจังได
ขอขอขออีจ๋า
แต่ว่า
มันเต็ม
ขออี
ผู้
พอมันเต็ม
เจ
ผู้ไปนี่ก็อยากขอคือกัน
ขอขอ
ต่างคนต่างขอนะ
ไปทั้งนานมันหล่น
<laughs>
ให้ไหวรวดพ่อให้
ขอขอ
เออ
ไหวรวด
ขอน้ำลูก
จะมาไหวลูกเก่าดิ
ขอน้ำลูก
ให้ลูกเจ้าไหวให้พ่อยังมาไหวลูกเจ้า
เออ มื้อนี้สิได้งุ่มเข้ามาบ่มื้อนี้เป็นแต่ได้งุ่มอยู่เด้ผมเบิ่งอยู่อยู่นี่เสี่ยยง
งุ่มนี่แล้ว เด้อ
บ่แล้วเอา
เออ
ฉันก็เอาขึ้นเยเอาหกนั่นแหละไป
บ่บ่บ่ไว้ผมซะ
เอาหก
เออ
เดือดน้ำมันซะตัวละ
เอาเป็นพี่เป็นน้องกันเสี่ยยงเอาให้เพิ่นอีกจักสองร้อยซะให้มันเป็นเจ็ดร้อยอย่าให้มันตกหกลูกพี่บ่พร้อมพุ่นพร้อมพี่ดอกให้เพิ่นซะ
ขอขอเออ ขอทำนั้นน่ะหกแล้วขอหกไปสาธุ
เปิด บ่เอาเจ็ดร้อยตาเอาเจ็ดร้อย
เอาเฮ้ยขอเด็กจังน้อยเด็ก
เอาเจ็ดร้อยซะ
อย่าขอเงินบางคนมาใส่แต่ถ้าว่าทำร่วมรวยเด็กเฮ้ย
โอ้ยสาธุเจริญเจริญเด้อพ่อเอ้ยให้สมดังปรารถนาเด้อให้ร่ำรวยดังว่าแน่
ลูกไปก็เฮิร เฮิรเจริญคือกันนั่นแหละ
แต่ว่าผู้เอาไปก็บ่รู้ดอกแต่ว่าเฮาก็
คือลูกได้หลายๆลูกออกไป
อยากซื้อให้กันลองเบิ่งอะนะ
เออขอน้ำหลายๆต่อไป
ซื้อให้กันลองเบิ่ง
เจ็ดร้อยแล้วปะ
เอาเจ็ดร้อยล่ะครับซอยกัน
จุดเจ็ดร้อยน้ำสามร้อยนั่นก็ขอน้ำหลายให้ลูกเต้าขอ
อะไร
เบิ่งแล้ว
เงินสามร้อยนึงขอขอ
เสี่ยยงงุมเข้ามาอีกแล้ว
เสียก็เสียแล้ว
ขอขอน้ำขอ
เอา สำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้อง
น้ำนั่นแหละ ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเสี่ยยงน้ำนี่ด้วยครับเสี่ยยงคนโก้สุริโยมันทามีแตะโก้ไปหน่าเงินใส่บ่มี
เกือบเท่านั้นเลยเนาะ
ละ
ขอขอขอ
มันเลยเว้าแล้ว
เอาสรุปเลยครับ
ขอขอ
ให้ไหว
ฉันละฉันละเอาเพิ่มอีกที
บ่
รู้เธอจะรอหกนั่นร้อยนึง
บ่เจ็ดร้อยนั่นล่ะไว้
<laughs>
เอา
ลูกเต้าไปข้างหน้ามัน
อันนี้จะไปนั่นว่าจะ
ข้ามันดีคอเอ้ย
นั่นหันอันนั้นก็ลูกชายนะหัน
เออนั่นละ
เอ
เออ
อ
นั่นละนั่นละไอ้ลูกเจ้าขอนะ
เออพ่อ
มัน
อันลูกใครอยู่ใครก็
ไปข้างหน้ามันปีนเผาอยู่มาเศร้าหลุด
เออ
ว่าได้นัดกันแล้วก็ได้มา
เสี่ยยงครับ
เออแม่น
ซื้อ
เสี่ยยง
แล้วคำมัน
แทงอยู่ไก่เนาะ
เบิ่งท่าทางการซื้อกัน
คำโทรไปหามัน หำนี่เด้
สู้กันกับพ่อตา
เติมน้ำมัน
อ
เด้อครับ
มาเดียว
เออคอยกระทาอยู่
พี่น้อง
กลับคือเอาเนาะค่าน้ำมันก็บ่ได้
เอาเบิ่งเอา
อันมาเอาแต่แค่นี้ก็ไทยบางคู่ทุนมาเอานี่
ครับ
ปีนถุงอีก
อืม
ใส่ว่าเนื้อมันเสาะไซดีนะครับ
ว่ามันก็ดีแบบนั้นแหละเนาะ <laughs> นี่ไง